สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหวยรัฐบาลไทยและหวยลาวครับพี่ครับงวดนี้เฮียตี๋ครับขอแตกนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องขอแนะนำตัวเลยบอกก่อนเลยนะครับว่าหวย ฮานอยเนี่ยหยุดงดไปนะครับหยุดงดไปรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับรวมถึงวันนี้ด้วยผมก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับนะวันนี้ จำได้ไหมงวดที่แล้วที่ผมคำนวณนะผมบอกว่า9กับ1มาตัวหนึ่งแน่นอนพี่ผมมั่นใจนะ9กับ1มาแน่นอนนะครับผมมั่นใจสรุปครับตัวเด่นผมมาทั้งคู่เลยนะครับนะงวดที่แล้วเนี่ยนะครับหวยรัฐบาลไทยเนาะนะครับ ต้องเขียนยังไงสถิติเนาะ นะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับหวยรัฐบาลไทยเนี่ยออก519เนาะเนี่ย ไอ้งวด519เนี่ยผมน่าถูกมากเลยนะแต่ผมไปให้819 918ซะนะครับรอรับอ่างเปาครับ <laughs> อยากได้หวยลาวค่ะอยากได้หวยลาวได้เลยเดี๋ยวจัดหวยไทยให้หางหนึ่งนะงวดนี้เอาไปตามกันดูเพราะว่าผมตั้งใจไว้แล้วงวดนี้ผมจะให้เร็วนะตั้งใจไว้ก่อนแล้วว่างวดนี้จะให้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบให้ก่อนเลยมาดูนะครับผมนี่ฮะ196 58เห็นไหมตามที่ผมพูดเป๊ะเลยไหม ตามที่ผมพูดเป๊ะเลยผมบอกว่าหวยไทยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ196แล้วก็มา193เนาะโอเคนะ193 14นะครับ นี่คือสถิติหวยรัฐบาลไทยนะครับที่เพิ่งจะออกไปนะ5งวดล่าสุดนะครับ5งวดล่าสุดถ้าออก518รวยเลยครับเฮียตี๋จริงๆก็อย่างว่าเนาะ แชร์แล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับหวยรัฐบาลไทยเฮียตี๋นะครับเวลาคำนวณผมจะคำนวณอย่างนี้พี่จำไว้เลยนะหวยไทยเนี่ยจับให้ได้1ตัวมันจะเหมือนงวดที่แล้วเห็นป่ะถามว่าคนถูกเยอะเลยนะ19เนี่ยคนถูกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ519เนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาถูก19ครับ หวยที่เฮียตี๋ให้ไปเนี่ยเฮียตี๋ให้ไปหางเดียวบางคนเขาไปตัดซื้อตัดตามกันนะครับยังไงก็ถูกยังไงก็ปังแน่นอนนะครับดูนะหวยรัฐบาลไทยจำคำผมไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับเวลาจะดูหวยไทยเนาะเวลาหวยรัฐบาลไทยเขาออกเนี่ยเขาจะชอบเอาตัวเก่ามาออกนะครับ1ตัวเสมอนะครับดูนะ งวดนี้ เห็นไหม8ซ้ำนะครับ805 0ซ้ำเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องกันเนี่ย มันจะมีความต่อเนื่องกัน8ออก7 8 9 8ซ้ำมาตัวหนึ่ง8ตัวเก่ายังอยู่นะครับออก805 0บน0ล่าง0ตัวเก่ายังอยู่นะครับ3ตัวบนจะมีตัวเก่าตลอดนะครับอย่างเช่นออก093งวดต่อไปเนี่ย3กับ9ซ้ำตัวหนึ่งก็ซ้ำจริงๆนะครับ 9ซ้ำทีเนี้ยนะครับพอออก19658นะครับ19658 1กับ6มาตัวหนึ่งแน่นอน นะครับจำที่ผมบอกได้ไหมว่า6กับ1มาตัวหนึ่งแน่นอนนะครับ6กับ1มาตัวหนึ่งแน่นอนแล้วก็มาจริงๆครับ1มาจริงๆครับพี่แต่1เนี่ยซ้ำทั้งคู่เลยนะครับซ้ำทั้งคู่เลยแล้ว5มาแล้วด้วยนะครับ5มาแล้วด้วยนะครับ5ล่างเนี่ยไปขึ้นบนแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดต่อไปเนี่ยตามที่ผมบอกเป๊ะๆเลยครับพี่ตามที่ผมบอกเป๊ะๆตามที่ผมพูดเป๊ะๆเลยผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าหวยไทยเนี่ยถ้าเอา3ตัวบนนะครับงวดนี้นะครับ3ตัวบนงวดนี้ฟังคำผมไว้ดีนะครับรัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ย9ต่อเนื่องมาถึง3งวดแล้วถามว่างวดนี้มี9อีกไหมมีแน่นอนครับงวดนี้ข้างบนนะครับบนนะผมจะเด่นให้เป็น9นะครับผมจะเด่นให้เป็น9ส่วนข้างล่างพี่ดูง่ายๆเลยครับจำที่ผมเขียนเป็นเลขได้ไหมจำที่ผมไฟตัวเลขให้ดูได้ไหมครับไฟตัวเลขให้ดูคือไงคือนี่ครับ4ครับ8ครับ4ครับ เพราะฉะนั้นแล้วงวดต่อไปครับพี่งวดต่อไปนี้นะครับเห็นไหมตามที่ผมบอกเป๊ะเลยไหม4กลับมาออกอีก8กลับมาออกอีก4กลับมาออกอีก ทีนี้ครับมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ข้างล่างมี5แน่นอนครับ ผมมีตัวเด่นให้แล้วในใจ ผมมีตัวเด่นให้แล้วในใจงวดนี้ ใช่เป็นเรื่องปกติพี่มันเป็นเรื่องปกติผมบอกให้นะการซื้อหวยเล่นเลขเนี่ยนะครับหวยเฉียดบ้างหวยเข้าบ้างมันเป็นเรื่องปกติแต่ใช่ว่าเราจะซื้อหวยแบบ ไม่รู้อ่าวเลยเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยไม่รู้อะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะแนวทางมันก็คือแนวทางพี่นะครับแนวทางมันก็คือแนวทางเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับ ให้ระวังนะครับข้างบนนะครับระวัง9ระวัง3นะครับระวัง9ระวัง3ระวัง8เพราะ8ตัวนี้มันมีโอกาสขึ้นบนด้วยนะครับ8ตัวนี้มีโอกาสขึ้นบนด้วยเอาอย่างนี้นะครับผมจะให้หวยรัฐบาลไทยก่อนเลยนะ ข้างบนนะ8 1 3นะครับข้างล่าง5 9นะครับ วันที่1กุมภาพันธ์66นี่ครับ แคปเก็บไว้ดู แคปเก็บไว้ดูดูไว้เป็นแนวนะครับดูไว้เป็นแนวได้เลยนะครับดูไว้เป็นแนวได้เลยนะครับจะตามก็ได้นะมีโอกาสเหมือนกันนะครับเฮียตี๋หนูชอบ59พี่ใส่95ได้เลยหนูชอบ59พี่ใส่59หนูชอบ83พี่ใส่83พี่หนูชอบ81พี่ใส่81ตามนั้นอันนี้เป็นแนวตามที่ผมคำนวณมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนงวดที่ผ่านมาจำได้ไหมผมฟันไปเลยว่า91 918แล้วมันออก518เอ้ย519นะครับถามว่า19ถ้าเอาจริงๆนะตัดเล่นยังไงมันก็มานะครับตัดเล่นมันยังไงมันก็มา97ได้ครับพี่ได้หมดถ้าพี่ดูผมคำนวณพี่จะรู้นะครับนี่คือหวยรัฐบาล